บรรยากาศที่ Imperial World สำโรงค่ะ คนมาเที่ยวเยอะดีนะคะ บรรยากาศร้านค้าบนสะพานลอยนะคะ เราเดินอยู่บนสกายวอล์กนะคะ จะมุ่งหน้าไป BTS สำโรงค่ะ ออกจาก Imperial World ซอยวัดด่านค่ะ สกายวอล์กสำโรงค่ะ ลมเย็นดีจังเลย มองไปทางด้านซ้ายมือนั่นก็จะเป็น MRT สีเหลืองค่ะ ชมวิวข้างทางนะคะคลองสำโรง วัยรุ่นที่กลับจากเล่นน้ำสงกรานต์นะคะ น่ารักเชียว วันนี้อนุญาตให้ถือปืนได้นะคะคนละกระบอก ส่องไปนะคะ เราจะเห็น MRT สีเหลืองค่ะ กำลังค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าสถานีค่ะ มาจากทิพวรรณนะคะ เข้าสำโรงค่ะ เข้าสถานีแล้วนะคะ ใกล้กันเลย อันนั้นฮะ MRT สีเหลือง อันนี้ BTS สีเขียว เดินอยู่ในสกายวอล์กชิลๆค่ะ จาก Imperial สำโรงจะไปขึ้น BTS นะคะ เข้าสถานีแล้วค่ะ สถานีสำโรง คนเดินสวนเรามาเยอะแยะเลย บรรยากาศชิลๆนะคะ เล่นน้ำสงกรานต์ ถึงบนชานชาลาแล้วนะคะ ชานชาลา BTS สำโรงค่ะ บรรยากาศบนชานชาลา BTS สำโรงนะคะ เมื่อกี้เราเดินมาจากนู่นเลยค่ะ Imperial World ชิลๆ มาถึงสถานีแล้ว รถเข้าสถานีแล้วนะคะ ขบวนนี้มุ่งคูคตค่ะ บรรยากาศ BTS สำโรง ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูชิวๆนะคะ ด้านนู้นจะเป็น MRT สีเหลืองสำโรงค่ะ สถานีนะคะ มองไปเห็นเลย ลาเพื่อนๆไปนะคะ สุขสันต์วันหยุดยาวๆค่ะ